สวัสดีครับพบกับอาจารย์พัฒน์นะครับ ก็วันนี้นะครับเซ็ตก็แลดูไม่ค่อยจะดีกันสักเท่าไหร่นะครับ หลังจากที่ตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมานะครับ หลุด เอส เอ็ม เอ สองร้อย นะครับ แล้วก็ไม่พ้นอีกเลยนะครับ มีพ้นนิดนึงแล้วก็ลงใหม่วันนี้ก็ลงหนักนะครับ หลักๆก็คือ <coughs> เป็นเรื่องของความกังวลเนาะนะครับ ความกังวลเรื่องของเศรษฐกิจโลกนะครับ อาจจะไม่ค่อยดีกันสักเท่าไหร่นะครับ ตลาดหุ้นก็เลยลงลงหนักๆอย่างที่เห็นนี่แหละนะครับ <coughs> แล้วก็มีหุ้นกลุ่มหนึ่งนะครับที่ลงหนักเหลือเกินนะครับ ก็คือหุ้นกลุ่มที่เป็นน้ำมันนะครับ ก็อย่าง โอ อาร์ เนาะก็ลงมาทุกวันนะครับ เนี่ย สิบแปด นะครับ พี ที จี พี ที จี นี่จะมีพวก เอ่อ พวกไบโอดีเซลมาด้วยนะครับ ก็ลงมาทุกวันเหมือนกันนะครับ <coughs> แล้วก็ตัวอย่าง SUSCO นะ แต่ SUSCO ก็จะมีอะไรที่ไม่เหมือนเพื่อนนะครับ ก็เลย เอ่อ ราคานะ ราคาก็เลยแบบแปลกๆกว่าเพื่อนไป ไปนิดนึงเหมือนกันนะครับ <coughs> มาดูกันนะครับ วันนี้ก็ไปเจอบทความนี้แหละนะครับ เรื่องของ โอ อาร์ นะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ถอดใจกันเลยทีเดียวนะครับ ก็คือโตช้ากว่าที่คาดหวังนะครับ สัญญาณก็คือ <coughs> เอาจริงคือกำไรของ โอ อาร์ นะครับ หลังจาก ไอ พี โอ มาเนี่ยเริ่มโตในอัตราที่ช้าลงนะ อัตรากำไรค่อนข้างต่ำ ต่ำกว่าเดิมนะครับ ราคาหุ้นก็ drop ลงมานะครับ Market Cap ก็หายไปนะครับ ผ่านมาสองปีราคากลับมาที่เดิมนะครับ ก็ลงมาแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คนถือยาวนี่เครียดนะครับ เพื่อนผมก็เครียดกันหลายคนเลยทีเดียวนะครับ <coughs> ก็ต้องเรียกว่า อันนี้เนี่ยหาซ้ำ อ่ะ นี่ไงที่บอก กำไรไม่ค่อยโตนะ ก็คือรายได้โตทุกปีนะครับ โตจริงนะ หกสาม หกสี่ หกห้า โต โตตลอดนะครับ จากการจริงๆคือเข้ามาปุ๊บนะครับ ก็ปิดเมือง ปิดเมือง แล้วเปิดเมือง เราก็เลยเห็นภาพของการเติบโตนะ แต่ว่าปัญหาคือพอเติบโตมาเนี่ย กำไรมันไม่โตนะครับ <coughs> กำไรมันไม่โตนะครับ ก็เลย เออ มีอะไรแปลกๆดีนะครับ ก็คือกำไรเนี่ยทำได้แค่ระดับประคองตัวนะ แต่ว่าหนี้เนออะไรก็ไม่ได้ ไม่ได้น้อยเยอะอะไรขนาดนั้นนะ ก็เลยไม่ค่อย ไม่ค่อยกังวลนะครับ ก็มีหลายคนนะครับ เริ่มถอดใจนะครับ เพราะว่าเห็นงบชะลอตัวนะ ตัวเครื่องดื่มนะครับ อย่างกาแฟนี่ก็ อุ๊ย อเมซอนนะ เปิดร้านขายสาขาเยอะแยะมากมายนะครับ นอนออย ทำนู่นทำนี่ แต่ก็กำไรก็ไม่ได้มาตามคาดนะครับ พอหวังมากๆ ราคาหุ้นก็ drop ลงมานะครับ อันนี้ของ Beyond นะนะครับ ก็มองว่า อืม อดีตเป็นของดีนะครับ อนาคตเขาไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ นะครับ ก็คือ ก่อน ไอ พี โอ เนี่ยกำไรระดับนี้จริงๆนะครับ แล้วก็หลัง ไอ พี โอ ก็คือไม่ ไม่กลับมานะก็จะมีบางคนนะครับ เชียร์ก็มีบางคนก็ ไม่เชียร์ก็มีนะฮะแต่ ก็เลยแบบเป็นหุ้นที่ มีการถกเถียงนะถกเถียงกัน เยอะมากเลยนะครับสำหรับ มีตั้งแต่ ยี่สิบเก้า นะ ยี่สิบเก้า คือมองว่าถูกนะครับ แล้วก็ สิบเจ็ด นี่คือมองว่า เริ่มฟื้นได้แล้วนะครับ ถ้าเป็นหุ้นพวกวงจรนะนะครับ เราก็เข้ามาดูนี่นะครับ fundamental fundamental total total short financial นะฮะ นะครับ สองพันสิบสี่ สองพันยี่สิบสี่ นะ เอ่อ โอ อาร์ คือมันมีความเป็นหุ้นวงจรนะครับ อยู่ ระดับ เยอะพอสมควรนะ เรามาดูตรงตัว gross profit margin นะฮะ อยู่ไหนวะ ตึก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  page up revenue อ๋อ ถ้าไม่มีนะฮะ แล้วก็ขึ้นมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ ขยับขึ้นมาได้นะครับ net profit net profit margin dividend yield อาร์ โอ เอ อ่านี่ gross margin นะครับ <coughs> นี่นะฮะ ก็ อยู่ที่ ห้า ขึ้นมา เจ็ด แล้วก็ลงมา ห้า อีกแล้ว อันนี้คือจริงๆอ่ะราคามันควรจะ drop ลงแต่ปี สองสอง นะครับ ที่ รายกำไรขั้นต้นเนี่ยลงมาเหลือแค่ สี่จุดเก้า จริงๆมันมีสัญญาณฟื้นนะครับ ก็คือ ตัวอัตรากำไรขั้นต้นเนี่ยเริ่มขยับมาแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้แรงมากนะครับ เหมือนตอน สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ที่ค่าการตลาดเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับ กดตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นรายไตรมาสนะครับ รายไตรมาสกดเข้ามานะครับ อ่ะ ดู gross margin เนาะ รายไตรมาส ตึกตึกตึก ห้า ห้าจุดสองหก นะครับ ก็มีการฟื้นตัวนิดนึงนะครับ ทีนี้มาดู พี ที จี นะฮะ พี ที จี ก็เป็นปั๊มน้ำมันเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีในส่วนของที่เป็นในนั่นด้วยนะครับ อัตรากำไรขั้นต้น อยู่แท่งนี้ อ่ะ ก็คือมีการลดลงนะครับ มา ตอนนี้ก็คือยังไม่ฟื้นเลยนะครับ ตัวเลขก็ drop ลงไปนะครับ Gross margin ยังไม่ฟื้นนะฮะ แต่คนที่ไม่เหมือนเพื่อนนะครับ ก็คือ Susco Susco เนี่ยจะมีพวกน้ำมันเครื่องบินนะครับ ค่อนข้างเยอะ อ่า ก็เลยค่อนข้างเติบโตดีนะครับ แล้วก็มีในส่วนของเอาไปทำปั๊มนะครับ rebrand จาก Susco เนี่ยเป็น Esso นะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวคงเปลี่ยนเป็นบางจากนะครับ แล้วก็มีเป็นบริษัทย่อยนะครับของ Susco เนี่ยเอามาขายรถ บี วาย ดี นะครับ Gross Margin เนาะก็ขยับขึ้นมา ไอ้ตรงนี้มันมาจากรายได้อื่นนะครับ ก็คือในส่วนของเอ่อกำไรจากการขายบริษัทร่วมนะครับ อ่า ก็ ก็เลยกำไรแลดูกระโดดขึ้นมานิดนึงนะครับ โอเค แล้วพอมี story เนาะนะครับ ขายรถ บี วาย ดี ทำนู่นนี่นั่นนะครับ กำไรพิเศษด้วยอะไรด้วย ก็ราคาหุ้นก็เลยไม่ค่อยเหมือนเพื่อนกันสักเท่าไหร่นะฮะ ทีนี้มาดูค่าการตลาดนะครับ เราก็ใช้ของเอ่อ InnovestX นะครับ มาดูบ่อยนะครับ ก็เลยนั่นอุตสาหกรรมนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของเอ่ออุตสาหกรรมพลังงานนะครับ เราก็เข้าไปอัปเดตนะครับ มีหลายตัวที่น่าสนใจนะครับ อันนี้คือรวมแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำกันเลยทีเดียวนะครับ มาดูว่าเกิดอะไรกันขึ้นบ้างเนาะนะครับ สองพันยี่สิบสาม นะฮะ จริงๆ พอน้ำมันมันเริ่มขึ้นมาเนี่ยนะครับ ตอนนี้ลงแล้วแหละ <laughs> ค่าการตลาดนะ เอ้ย ค่าการกลั่นนะครับ ก็เริ่มมีการขยับขึ้นมานะครับ อืม ถือว่าใช้ได้นะครับ แต่ว่าเอาจริงเนี่ย เอ่อ ค่าการกลั่นเนี่ยเริ่มมาพีคนะครับ ก็คือไตรมาสสี่ เอ้ย ปี ปีแล้วนะครับ แล้วก็จริงๆไตรมาสนี้ก็คือเริ่ม drop ๆแล้วนะครับ ไตรมาสสามเนี่ย อ่า ก็ขยับขึ้นมาตรงนี้เนาะนะครับ spread นะฮะ ส่วนต่างราคาน้ำมันนะครับ อ่า ก็คือ เอ่อ ต้องเรียกว่าของดีเซลนะครับ ก็จะมันก็ลดลงแหละนะครับ แต่ว่ารู้สึกว่าดีเซลก็จะลงเยอะกว่านะฮะ ส่วนพวกเบนซินเนี่ยเคยมี peak อยู่นิดนึงนะครับ แล้วก็เริ่มกลับมา drop ๆลงมานะครับ อ่า ที่ซัสโก้นะครับ ราคาค่อนข้างดีเนี่ย ดูตรงไอ้ spread น้ำมันเครื่องบินเจ็ตนะครับ ก็สัดส่วนเยอะเหมือนกันนะฮะ อ่ะ ก็เลยไม่ค่อยราคาหุ้นเนี่ยเลยไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านกันสักเท่าไหร่นะฮะ จริงๆตัวปั้มน้ำมันเนี่ย เอ่อ ค่าการกลั่นนะครับ ค่าการกลั่นก็เฉลี่ย ห้า ปีนะนะครับ อยู่ที่ประมาณ สอง บาทนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาที่ สองบาทแปดสิบ นะครับ เอ้ย สองบาทสี่สิบ จริงๆมันเริ่มฟื้นแล้วนะนะครับ อันนี้คือไตรมาสสามเนี่ยเฉลี่ยก็ สอง บาทกว่านะครับ ก็ยังดีกว่าปีที่แล้วนะครับ ทีนี้มาดู ไปค้นคำนี้ครับคำว่า โครงสร้างราคาน้ำมันนะครับ ค้น Google ก็จะขึ้น ขึ้นหน้าแรกเลยว่าโครงสร้างเนี่ยขึ้นกับอะไรบ้างนะครับ อ่ะ ถ้าเกิดเฉลี่ยเท่านะครับ ส่วนใหญ่ก็ สอง บาท เอ่อจะมีดีเซลนะครับ ดีเซล สอง บาทนะครับ แล้วก็พวกแก๊สโซฮอล์อะไรพวกนี้ก็ สาม บาท สี่ บาทนะครับ เฉลี่ยแล้วนะเอ้ยเออนี้ แอล เอ็น จี นะครับ แอล พี จี อันนี้เป็นแก๊สหุงต้มนะครับ ก็ สาม บาทกว่านะครับ จริงๆเนาะนะครับ ก็คือ ราคาเนี่ย แท็ก แท็กมาจากอะไรนะครับไอ้ราคาที่มันแพงๆเนี่ย นะครับ มันมา มาจากอะไร ถ้าเราไปดูเนาะ เอาแค่ตัว เก้าสิบห้า นะครับ เนี่ย ยู แอล จี เก้าสิบห้า นะครับ ก็ สี่สิบหก บาทนะ เนื้อน้ำมัน ยี่สิบสาม ภาษี อันนี้ หก บาท หก บาท กองทุนน้ำมัน <laughs> กองทุนนู่นนี่นั่นนะฮะ นี่แค่จากหน้าปั๊ม เอ้ย จาก ไอ้โรงกลั่นนะ มาถึง ตัว นี้นะครับ ก็บวกกันเข้าไปสี่เท่าไหร่แล้วนะ สามสิบ กว่าบาทเข้าไปแล้วถึง อันนี้ถึงหน้าปั๊มนะฮะ สี่สิบ สี่สิบ บวกแวตอีกนะฮะ อันนี้ขายส่ง บวกแวตไปนะครับ ขึ้นมาเป็น สี่สิบสาม ปั๊มได้ สาม บาทนะฮะ สาม บาทเจอแวตอีก เจอ โอ้ยนะ <laughs> คือโหดจริงนะครับ สรุปไปที่ขึ้นขึ้นมาเนี่ยก็คือมาจาก ภาษีทั้งนั้นเลยนะฮะ เพราะนั้นอยากลดน้ำมันนะครับ อยากลด ตัว ไอ้ ราคาน้ำมันหน้าปั๊มนะง่ายๆเลยก็ ลดภาษี ใช่ แค่นี้แหละง่ายๆนะครับ โอเคก็ โดยรวมนะผมมองว่าตัวค่าการกลั่นเนี่ยก็ยังยืนอยู่จุด ใช้ได้ก็ไม่ได้แย่อะไรกันขนาดนั้น แต่ว่า ราคาหุ้นนะครับ ลงมายังกัดมันจะเจ๊งกันเลยทีเดียวนะครับ ก็ เดี๋ยวรอจังหวะที่มันฟื้นนะ ฟื้นแรงๆอัตรากำไรขั้นต้นเริ่มมานะครับ นี่นี่ อันนี้เป็นราคาน้ำมันนะ ก็เริ่มมีการ drop ลงมาบ้างแล้ว ถ้าเกิดมัน drop ลงมาแรงๆเนาะ ก็ ชีวิตนะครับ ชีวิตก็น่าจะ เริ่มดีขึ้นนะครับ แต่สิ่งที่กังวลตอนนี้ผมมองว่า อาจจะเป็นในเรื่องของ ไตรมาส ไตรมาสสี่ อ่า ไตรมาสสี่ นะ เพราะว่า ตัว ราคาเนี่ยนะครับ เขา เรียกไงวะนะครับ เขาต้องซื้อมาตุนไว้ก่อนนิดหนึ่ง เพราะนั้นแปลว่า กว่าไอ้ราคาน้ำมันช็อตนี้จะขึ้นมาเนี่ยนะครับ มาถึงถึงเราเนี่ยก็น่าจะ สองสามเดือนแหละนะครับ ก็คือไตรมาสสี่ไตรมาสหนึ่ง เพราะฉะนั้น ราคาเขาก็เลยมองแล้วนะครับ ตัวค่าการตลาดอาจจะ drop ลงได้ในอนาคตก็เลย ขายก่อนเลยนะครับ ก็เป็นไปได้ โอเค งั้นวันนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว อาทิตย์หน้านะครับ มาเจอกันใหม่ สวัสดีครับ